สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเบนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเบนก็จะมาสอนวิชา แบบพัฒนาเชาวน์ปัญญาระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤษภาคม 2563 เวลา 11.00 ถึง 11.30 นาฬิกานะคะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบพัฒนาเชาวน์ปัญญาขึ้นมาเลยนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ หยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย หยิบขึ้นมาแล้ว เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 13 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 13 เจอหรือยังเอ่ย เดี๋ยวมาอ่านโจทย์ตามครูเบนนะคะ ให้นักเรียน โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาที่สัมพันธ์กัน นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาที่สัมพันธ์กันนะคะเรามาดูที่เป็นรูปภาพนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่ครูเบนชี้อยู่นะคะ เรามาทวนก่อนรูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปแรกเหยือกน้ำ อันนี้กาน้ำ กาต้มน้ำร้อน บัวรดน้ำ กาน้ำร้อน นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะโยงรูปภาพไปหาเงานะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ รูปภาพที่หนึ่งก็คือเหยือกนะคะ เหยือกอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ โยงไปหาเงาเลย ช้าๆ โอเค ได้หรือยังคะ ต่อไป กาน้ำ กาน้ำอยู่สุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราโยงไปสุดท้ายเลย นะคะ ต่อไปรูปอะไรคะ อ๋อ เก่งมากเลย กาต้มน้ำร้อนนะคะ กาต้มน้ำร้อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราลากมาเลยนะคะ โอเค ต่อไปรูปอะไรคะ บัวรดน้ำใช่ไหมคะ บัวรดน้ำ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เราลากขึ้นข้างบนเลย ภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ กาต้มน้ำร้อนนะคะ บนสุดเลยนะคะบนสุดเลย ลากขึ้นไปชึบ ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะเก่งมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยเปิดมาหน้าที่14นะคะ เปิดหน้าที่14นะคะเดี๋ยวอ่านโจทย์ตามครูเบนนะคะ ให้นักเรียน ลากเส้นตามจุดจากหมายเลข1 ถึง 15ตามลำดับ แล้วบอกว่าเป็นภาพอะไร และนำมาใช้ประโยชน์อย่างไร ให้นักเรียนลากเส้น ตามจุดหมายเลข1 ถึง 15ตามลำดับนะคะแล้วบอกว่าเป็นภาพอะไร แล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะเรามาดูจุดกันก่อนเราจะเห็นเลขมีเลขอะไรบ้างเนี่ยเรามานับพร้อมกันนะคะเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใช่ไหมคะ ก็จะมีจุดตามหมายเลขมีทั้งหมด15นะคะมีเลข1ถึงเลข15นะคะเรามาจุดที่1กันเลย ลากจาก1ไปหา2นะคะ ดินสอจิ้มลงไปเลยลูก โอเค 1แล้วก็มา2 3แล้วก็4 5 6 7 8นะคะ ได้เหมือนครูเบนหรือยังคะ ได้แล้วต่อไปก็ลากลงมาฝั่งนี้นะคะ8แล้วก็9 10 11 12 13 14 15นะคะเป็นดอกอะไรเอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะ ดอกอะไรคะ เก่งมากเลยดอกบัว นะคะทีนี้ครูเบนจะให้เด็กๆระบายสี ให้สวยงามนะคะ อันนี้ครูเบนระบายเรียบร้อยแล้วเป็นดอกสีชมพู นะคะ ตรงก้านก็จะเป็นสีเขียวนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าดอกบัวนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง นำไปทำอะไรคะ เด็กๆก็มักจะเห็นเป็นประจำนะคะ เราก็มักจะนำไปบูชาพระนะคะ ใส่แจกันให้สวยงาม แล้วก็นำไปไหว้พระนะคะนำไปใส่บาตรตอนเช้าก็ได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะ วันนี้ครูเบนก็ขอจบ คลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ